สวัสดีค่ะ มาใช้กล้องหลังกันบ้างนะคะ ดูกล้องหน้าเรามันจะหน้ามันจะไม่ค่อยเต็มๆใช่ไหม อันนี้คือชุด ผ้าพื้นเมืองเรานะ เสื้อนี่ไม่ใช่ซื้อที่พี่สุนทรี กระโปรงค่ะผ้าขาวม้าเนาะ อันนี้ก็เป็นออกโทนม่วง แล้วคราวแล้วที่เราใส่นั่นก็ออกโทน ส้มๆค่ะ หมวกก็พี่สุนทรี 99 ใช่ไหมคะ หมวกเขาก็สวยนะ นี่ค่ะ แล้วแต่เอามาประดับ และ กระเป๋าก็ เราก็ชอบแบบโทนแบบนี้นะคะ แบบนี้ ค่ะ หรือ กระเป๋าไว้ก่อน หรือหมวกอย่างนี้เราก็ชอบ ค่ะ อย่างนี้นะคะ มันก็จะออกโทนม่วง คือ เวลาสีของผ้าขาวม้ามันมีสีอะไรก็เอาเสื้อให้มันมาแมทช์กันนะคะ มันก็จะออกมาสวยละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันมีผ้าขาวม้าอีกตัวกระโปรงผ้าขาวม้าหมักโคลนอีกตัวนี่250นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเอากระโปรงอีกตัวมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ